สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มาเด้อจ้ามากินหมูกระทะกับยายติ๋วนะคะจ้ามาจ้า นี่จ้า ให้เมืองแต่รายการอาหารนะคะนู่นหมูเป็นหม้อเลยจ้าหมูเป็นหม้อเลย นี่เล็บมือนางก็มีค่ะ
ยังหมูบ่ทันได้กินหรอก
นี่นะคะ แล้วก็มีนี่ผักนะคะ เยอะแยะเลย
เดี๋ยว
แล้วก็มีอะไรเอ่ยน้องพาวกินอะไรเนาะยกขึ้นแอนแน่พิซซ่าสวัสดีค่ะด้วยน้องพาว
สวัสดีค่ะ น้องพาวกินพิซซ่า
จ้าพิซซ่า2 กล่องเลยนู่น จ้า มานะคะ มากินด้วยกันจ้านานๆทีนะคะ2 อาทิตย์ครั้งค่ะ รายการอาหารกินหลักร้อย รักษาหลักแสน จ้ามาค่ะมากินน้ำกันยายติ๋วก็ให้เมืองพ่อวิบแวบเนาะค่ะเนาะจ้า นี่เห็นบ่คะน่ากินมากค่ะ มานะคะ มากินด้วยกันจ้ะยายติ๋วก็กินพิซซ่าไปชิ้นหนึ่งจ้ะ พิซซ่าเพิ่นก็สิบ่นั่นสิมันยายติ๋วเอามาจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะจ้ะ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มตำเองเฮ็ดเองเด้อจ้ะ
เอาสลัดไหมออย
มาค่ะมา
เอาไหม
ส่วนลวกมันบ่แซ่บดอกเอาไปห่อ
สลัดห่อไงห่อหมูสามชั้นน่ะ
น่ากินไหมคะ
เดี๋ยวเอาให้
นี่ค่ะ
งานเก่า
นี่
อ่ะ
มาค่ะมา
วันนี้น้องพาจะนอนกับยายใช่ไหม
มากินน้ำกันนะค่ะเด้
เตรียมของอย่างดีพายุลง
อ
บ่เสี่ยงอะนะคันมื้อนี้ตกเรียบร้อยเลย
มือมันครึ้ม
เดี๋ยวหอดยามมันก็มา
มาทั้งคืน
มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ
เมื่อคืนนี่ก็ปล่อยจนนอนบ่ได้
จะนอนกับ
อ่ะ
อืม
เอามาให้ดูหน่อยห่อยัง
เสียงดังมากเลยอยู่
อะไร
ไงลูก
ข้างบน
ห่อ
เสียงดัง
อุ้ย
เห็นแค่ห่อยื่นมา
หน้าต่างหนู
อืม
นี่ค่ะห่อ
เปิด
บึ้มบ้อมบึ้มบ้อมบึ้มบ้อม
กินอย่างนี้นะคะหมูกระทะ
นี่เอาเชือกไปมัดทำไม
ผักกาดหอมห่อ
มัดหน้าต่าง
ไม่ได้มัด
อ่ะแล้วทำไมยายบอกเอาเชือก
กินทั้งผักสดผักต้มนะคะ
ไม่ยายเข้าใจว่าเป็นเสียงหน้าต่างมันเป็นเสียงหลังคา
นี่ เต้าหู้ไข่ก็มีนะคะ
หลังคาเมตรละ600คนพอหาเงินซื้อกันจะเป่าพัง
จ้ะ
แดดดี้คิดว่าอันนี้คือเป๊ปซี่แดดดี้เลยยื่นให้แม่ออยพอแม่ออย
อร่อยอร่อยนะคะ มากินน้ำกันเด้อค่ะเด
เขาเรียกว่าเป๊ปซี่ท่อลม้แก้ว
อสุขุสุขคน FC ก็ได้จ้ะ
ที่มันต้องเป็นควันแต่อันนี้มันไม่มีควันไง
เมืองนอกเมืองหน้าเมืองไทยเมืองหลังทั่วโลกเลยจ้าเห็นไหมคะกุ้งตัวเป้งๆเลยค่ะ
หลังคา
ป่าบ่แกะ
จ้า
บอดึงไปเลยยกไปเลยของใครของมัน
ยกกินของใครของมันเลยลูก คนละอันไปเลย
อ่ะน้องพาว
ผัก
ขายของ เทลงไปน้ำมันขวด30กับเจ้านะเบิ่ง
นั่นบอก มายังครับ
จ้า
ดีๆนะ
นี่นะคะมากินกันด้วยกันค่ะ
อ่ะน้องพาวด้วยมา
จ้า
อืม
น้องพาก็กินกุ้งนะคะจ้า กุ้งหมึกจ้า นะคะมา
ขอผักหนูเอาผักอะไรลูก
จ้า
สลัดกินได้นะ
ก็วิบแวบให้เมือง3 นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะยายติ๋วขอจบคลิปด้วยค่ะเด้อยายติ๋วก็จะ
ผักกาดป้ายังไม่ได้ลงเลยลูก
ขอ กินหมูกระทะรับกันเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยว
เออ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์
ให้เอากับแม่ก่อนไหมุมันจะได้ไม่ร้อน
ท กกำลังใจที่เข้ามากินหมูกระทะกับยายติ๋วนะคะจ้าเนาะจ้า
เออ กลับก่อนนะ
จ้า มาเด้อกินข้าวจ้าอ่ะน้องพาวลาพี่ป้าน้าอาให้ยายหน่อยบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบายค่ะ
จ้า
เป่าด้วยนะ
รักทุกคนนะคะ love love ค่ะจ้ามากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ